เดี๋ยวเรามาดูกวักแคะนะคะ กวักแคะเกาหลีชุดนี้ชุดสุดท้ายนะคะ ที่เราชำไว้นะคะ เริ่มออกหัวแล้วนะคะ เริ่มออกหัวออกหน่อนี่มีอีก กระถางหนึ่งนะคะ กวักแคะเกาหลีที่เราชำไว้ หัวเขาจะใหญ่นะคะ เราลื้อหัวออกมาแล้วก็มาลงดินปลูกใหม่นี่คือกวักแคะเกาหลี อันนี้คือกวักแคะ มรกตฮอลแลนด์นะคะกวักแคะฮอลแลนด์ กำลังแตก นี่ก็แคะฮอลแลนด์เหมือนกันนะคะ ใบแม่ตายก็เหลือแต่ แตกหน่อขึ้นมาใหม่2ใบสวยมากเลยนะคะ ใบกลมเชียว อันนี้เราจะมาแคะดูว่าที่เราชำไว้นะคะ ประมาณ อันนี้ได้2 เดือนแล้วนะคะ เราจะมาแคะดูว่า เขามีหัวมีรากหรือยังนะคะ จะค่อยๆดึงออกขึ้นมา แล้วก็ถ้าเกิดเขามีหัวมีรากแล้วเราก็จะมาแยกกระถางออก โอ้ หัวใหญ่มากนะคะนี่หัวสวยมาก นี่โอ้ได้แล้วนะคะ รู้สึกว่าออกหัวออกรากดี เราก็จะมาเปลี่ยนดินนะคะ เปลี่ยนดินใส่ ปุ๋ย เราจะเอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะ ชำใหม่ เมื่อเขาเลี้ยงหัวเขาขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาล้างให้มันสะอาดดูซิว่า เขามีหน่อตาหน่อขึ้นหรือยัง รอดแล้วนะคะ กวักเกาหลีที่เราชำไว้